เคยสงสัยกันไหมครับว่าบริษัทที่เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของแต่ละประเทศเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรกันบ้าง วันนี้ผมรวบรวมข้อมูลจาก 10 ประเทศนะครับ 10 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละประเทศนั้นๆ เอามาให้ทุกคนได้ติดตามฟังกัน จะมีบริษัทอะไรบ้าง และแต่ละบริษัททำธุรกิจอะไร วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถถอดบทเรียน แล้วก็เรียนรู้จากธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้ได้ ฉะนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับก็ตามที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้เลย ก็คือบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของแต่ละประเทศเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรกันบ้าง วันนี้ผมรวบรวมมาให้ 10 บริษัทนะครับอ้างอิงจากบทความของ visualcapitalist.com นะครับใน article ที่มีชื่อว่า The Biggest Company in the World 2021 ซึ่งจะมีอะไรบ้างวันนี้ไปตามฟังกันครับ เริ่มต้นโดยบริษัทแรกนะครับก็คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันนี้นะครับบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในสหรัฐอเมริกา และสูงสุดในโลกเนี่ยคือบริษัทที่มีชื่อว่า Apple ครับ Apple ก่อตั้งขึ้นในปี 1976 นะครับโดยผู้ชาย 3 คนที่มีชื่อว่า Steve Jobs Steve Wozniak นะครับแล้วก็ Ronald Wayne ซึ่งธุรกิจของ Apple นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับก็คือผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยี device นะครับโดยเริ่มต้นจาก Personal Computer เพราะในสมัยก่อนนั้นนะครับมีสิ่งที่เรียกว่า Business Computer อยู่แล้วครับก็คือคอมพิวเตอร์ที่เอาไว้ใช้กันในองค์กรใหญ่ๆนะครับบริษัทใหญ่ๆนะฮะองค์กรวิจัยหน่วยงานต่างๆ ใช้กัน ซึ่งก็มีเจ้าตลาดตอนนั้นก็คือ IBM ครับโดยตอนนั้น Apple มองเห็นว่าบุคคลทั่วไปคนตามบ้านนะครับพ่อแม่เด็กๆ อนาคตก็น่าจะใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวส่วนบุคคลกันมากขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของการก่อตั้งบริษัทครับจุดเปลี่ยนสำคัญของ Apple นะครับคือการเปิดตัว iPhone ครับเป็นการปรับเปลี่ยนธุรกิจตัวเองจากที่โฟกัสแต่การขายคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับมาขายอุปกรณ์ที่เขามองว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ในอนาคต เพราะบางบ้านครับมีเป็น 10 10 คนมีคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว แต่ถ้าสมมติเขาสามารถมาเจาะตลาดโทรศัพท์มือถือได้เป็นตลาดสมาร์ทโฟน ทุกๆคนก็จะมีสมาร์ทโฟนเหมือนมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองทุกๆคนครับจากวันนั้นครับทำให้สัดส่วนรายได้ของ Apple เปลี่ยนไปครับก็คือปัจจุบันนี้รายได้หลักของ Apple มาจากการขาย iPhone นั่นเอง โดยปัจจุบันนี้นะครับวันที่ผมกำลังพูดคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ย Apple มีมูลค่าตลาดนะครับ 2.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตามมาด้วยบริษัทที่2นะครับซึ่งประเทศที่ผมจะขอเล่าเนี่ยหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียครับหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องซาอุดิอาระเบีย เพราะบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศนี้คือซาอุดิอามาโคนะครับเชื่อไหมครับว่าบริษัทนี้นะครับเคยขึ้นตำแหน่งบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกด้วยแข่งกับ Apple อยู่ช่วงหนึ่งนะครับเพราะซาอุดิอามาโคนะครับคือบริษัทน้ำมันแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียครับเป็นคนที่ขายน้ำมันเนี่ยแทบจะเรียกว่ารายใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับก็คือมีทั้งสำรวจนะครับผลิตนะครับกลั่นน้ำมันดิบจนไปถึงธุรกิจปลายน้ำอย่างปิโตรเคมีครับโดยในปัจจุบันนะครับมูลค่าบริษัทของซาอุดิอามาโคเนี่ยสูงถึง 1.85 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับและประเทศที่ 3 ที่ผมจะพาไปพูดถึงนะครับคือบริษัทที่ใหญ่มากๆเหมือนกัน นั่นคือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไต้หวันครับมีชื่อว่า TSMC บริษัทนี้นะครับพูดชื่อไปหลายคนอาจจะไม่รู้จักครับแต่ถ้าผมบอกว่าเขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการผลิตชิปนะครับการทำวงจรนะครับชิปประมวลผลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทั้ง iPhone ของ Apple นะครับแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายๆตัวบนโลกใบนี้ก็ต่างผลิตชิปจากที่นี่กันทั้งนั้น ซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าบริษัทที่ผลิตชิปแห่งนี้นะครับมีมูลค่าบริษัทถึง 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐและติดอันดับเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 11 ของโลกเลยนะครับข้ามมาที่ยุโรปกันบ้างนะครับบริษัทที่ 4 ที่ผมจะพูดถึงนะครับคือบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศฝรั่งเศสครับบริษัทนี้คือบริษัทที่มีชื่อว่า LVMH Moet Hennessy ครับบริษัทนี้ทำอะไรพูดง่ายๆก็คือ LVMH เนี่ยมาจากหลุยส์วิตตองนะครับแต่เขาไม่ได้มีแค่แบรนด์เดียวครับเพราะว่าแบรนด์หรูแบรนด์อื่นๆ ต่างก็เป็นแบรนด์ภายใต้บริษัทเขาทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Dior Celine Bulgari Givenchy หรือแม้กระทั่งร้านเครื่องสำอางอย่าง Sephora นะครับยังรวมไปถึง Fendi หรือว่านาฬิกาหรูอย่าง Tag Heuer ด้วย แล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์เลยนะครับที่อยู่ภายใต้บริษัทนี้ โดยที่มูลค่าของบริษัทนี้นะครับอยู่ที่ 397,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับมาต่อกันที่ประเทศที่5นะครับก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในสวิตเซอร์แลนด์นี้ก็คือบริษัท Nestlé ซึ่งเป็นบริษัทอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย แบรนด์ภายใต้เครือของ Nestlé นะครับก็ประกอบไปทั้ง Nestlé Nescafe Nespresso Milo ยังรวมไปถึงซอสแม็กกี้นะครับแล้วก็อีกหลายๆ บริษัทในโลกที่เกี่ยวกับอาหารที่ Nestlé เขาไปลงทุนแล้วก็ไปซื้อหุ้นไว้อีกมหาศาลเลยครับโดยที่ปัจจุบันนะครับ Market Cap หรือมูลค่าของบริษัท Nestlé เนี่ยอยู่ที่ 393,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับและประเทศที่6นะครับยังอยู่กันในยุโรปครับคราวนี้เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของเขาก็คือเชลไงก็คือปั๊มน้ำมันเชลที่เรารู้จักกัน แต่นั่นคือเรื่องของอดีตนะครับในปัจจุบันบริษัทที่มีมูลค่าเยอะที่สุดในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยคือบริษัท ASML ครับหลายคนไม่คุ้นชื่อบริษัทนี้นะครับแต่บริษัทนี้คือบริษัทที่ผลิตออกแบบแล้วก็วิจัยเครื่องจักรนะครับที่ใช้สำหรับพิมพ์นะครับแล้วก็ออกแบบแผงวงจรหรือว่าชิปครับซึ่งก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังนะครับของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วโลกเลยทีเดียว โดยบริษัท ASML แห่งนี้นะครับมีมูลค่าสูงถึง 298,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับและบริษัทต่อไปนะครับยังอยู่กันที่ยุโรปครับแต่คราวนี้เป็นประเทศเยอรมันครับเชื่อไหมครับว่าบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประเทศเยอรมันเนี่ยเป็นบริษัท SAP นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตซอฟต์แวร์สำหรับวางแผนข้อมูลและทรัพยากรทางธุรกิจขององค์กรครับหรือมีชื่อเรียกว่า Enterprise Resource Planning หรือย่อว่า ERP นะครับตัวระบบบัญชีที่เป็น ERP เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับของทุกธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจใหญ่ๆฮะเพราะมันจะถูกใช้ตั้งแต่การวางแผนนะครับเงินที่จะเอาไปใช้ผลิตจัดส่งนะครับวางสินค้าอยู่หน้าเชลฟ์จนไปถึงมือลูกค้านะครับและองค์กรใหญ่ๆแทบจะทุกองค์กรในโลกเนี่ยต้องใช้ระบบ ERP ครับซึ่งเจ้าใหญ่ๆเนี่ยก็คือ SAP นี่แหละโดย SAP นะครับปัจจุบันมีมูลค่าบริษัทสูงถึง 179,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับและประเทศที่8นะครับเป็นบริษัทรถยนต์เหมือนกันครับคราวนี้คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับบริษัทนี้คือ Toyota Motor นะครับซึ่งเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว Toyota Motor ของประเทศญี่ปุ่นครับมีมูลค่าบริษัทนะครับสูงถึง 290,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐพูดถึงญี่ปุ่นแล้วก็พูดถึงบริษัทในประเทศเอเชียอีกอันหนึ่งนะครับก็คือบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในประเทศเกาหลีใต้ครับซึ่งหลายคนก็คงจะเดาได้นะครับเพราะบริษัทอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้คือบริษัทซัมซุงนั่นเองครับโดยที่ซัมซุงนะครับเป็นบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็มีงานวิจัยเนี่ยอยู่มากมายเลยทีเดียว มูลค่าล่าสุดนะครับของบริษัทซัมซุงนะฮะอยู่ที่ 460,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและปิดท้ายด้วยประเทศสุดท้ายนะครับบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประเทศจีนครับหลายคนอาจจะคิดว่าประเทศจีนนึกถึงอาลีบาบาหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่ครับบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในจีนคือบริษัท Tencent นะครับ Tencent เป็นบริษัทเทคโนโลยีอันดับต้นๆของประเทศจีนนะครับเจ้าของแอปพลิเคชันแชทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนเช่นกันก็คือ WeChat ซึ่งแทบจะเรียกว่าคนจีนทุกคนเนี่ยต้องใช้ service ของบริษัทนี้ครับและ Tencent เองก็ยังเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการลงทุนของสตาร์ทอัพที่เติบโตอย่างมหาศาลทั่วโลกด้วยหนึ่งในนั้นที่ทุกคนต้องรู้จักกันแน่ๆก็คือบริษัท Sea ครับก็คือบริษัทแม่ของ Garena เจ้าของ Shopee แอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์ที่พวกเราคนไทยทุกคนเนี่ยก็น่าจะเคยใช้เป็นลูกค้ากันอยู่แล้วนะครับโดยมูลค่าล่าสุดของบริษัท Tencent นะครับอยู่ที่ 690,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและนี่ก็คือ 10 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละประเทศที่ผมคัดมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับจะเห็นได้ว่าบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้นะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งกันมากๆเลยที่ยังยืนหยัดอยู่ได้แม้จะเจอวิกฤตหนักๆอย่างโควิด -19 ในปัจจุบันนี้ครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เราน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกกันซึ่งก็มีปัจจัยหลักก็คือวัคซีนที่เริ่มได้รับกันทั่วถึงนะครับในหลายๆประเทศทำให้บางประเทศก็เริ่มเตรียมที่จะเปิดประเทศกันแล้วธุรกิจกลับมาคึกคักเหมือนเดิมซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจในหลายๆภูมิภาคทั้งอเมริกายุโรปแล้วก็เอเชียเนี่ยก็เริ่มที่จะค่อยๆฟื้นตัวกลับมาครับซึ่งในช่วงเวลาแบบนี้นะครับก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆครับสำหรับคนที่กำลังสนใจที่จะลงทุนอยู่โดยในวันนี้ผมก็มี2กองทุนเด่นจากกสิกรไทยมาแนะนำนะครับนั่นก็คือ K Asia CV และ KG Income ครับเริ่มกันที่กองทุน K Asia CV นะครับเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นใหญ่ของเอเชียเช่น Samsung Tencent TSMC ซึ่งก็เป็น1ใน10บริษัทที่ใหญ่ที่สุดของแต่ละประเทศที่ผมได้เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับโดยทาง K Asset เนี่ยก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าหุ้นเอเชียยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากรวมถึงราคาตอนนี้ก็ถือว่าไม่แพงถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมนะครับในการที่จะเติมหุ้นเอเชียเข้าไปในพอร์ตเพื่อโอกาสรับกำไรสูงในระยะยาวครับโดยจุดเด่นของ K Asia CV อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกองทุนหุ้นเอเชียกองเดียวในตลาดครับที่มีโมเดลควบคุมการผันผวนนะครับที่คิดค้นโดยผู้จัดการกองทุน K Asset โดยคำว่า CV ท้ายชื่อเนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Control Volatility หรือการควบคุมการผันผวนนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของกองทุนนี้นั่นเองโดยเมื่อตลาดเกิดความผันผวนครับกองทุนก็จะปรับลดสัดส่วนของสินทรัพย์ที่เสี่ยงเช่นหุ้นเนี่ยลงมา และเพิ่มสัดส่วนของสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำกว่าเช่นตราสารหนี้ขึ้นไปนะครับทำให้กองทุนมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับความผันผวนลดลงแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะขาดทุนลงไปได้ครับส่วนกองทุน KG Income นะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงครับเหมือนจากที่ผมได้เล่าตัวอย่างให้ฟังไปในตอนต้นนะครับว่าบางบริษัทที่เคยมีอันดับสูงที่สุดนะฮะแต่ก็มีโอกาสที่จะตกอันดับนะครับถูกแซงขึ้นไปได้ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าการลงทุนเนี่ยก็ควรที่จะต้องกระจายความเสี่ยงไม่กระจุกการลงทุนเน้นหนักไปทางบริษัทใดบริษัทหนึ่งโดย KG Income นะครับก็เป็นกองทุนที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ข้อนี้ครับเพราะมีการกระจายความเสี่ยงลงทุนในหุ้นนะครับแล้วก็บริษัทต่างๆมากกว่า 2,500 ตัวทั่วโลกเลยทีเดียวครับทั้งหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้โดยจะเน้นสินทรัพย์ที่ได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอครับทำให้กองทุนนี้สามารถที่จะจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนได้ทุกเดือนมากว่า 6 ปีต่อเนื่องกันนะครับนับตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนเลยแม้กระทั่งจะเจอโควิดในปีที่แล้วก็ยังสามารถที่จะจ่ายผลตอบแทนได้อยู่นอกจากนั้นนะครับผลตอบแทนที่ได้รับไม่ต้องเสียภาษีแบบเงินปันผลที่ต้องหักณที่จ่าย 10% เนื่องจากเป็นการจ่ายผลตอบแทนในรูปแบบของการรับซื้อคืนอัตโนมัติหรือว่า Auto Redemption ครับสรุปนะครับ K Asia CV เป็นกองทุนสำหรับคนที่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจของเอเชียครับอยากลงทุนในหุ้นเอเชียและต้องการกองทุนที่มีความผันผวนต่ำต้องการสร้างกำไรในระยะยาวนะครับส่วน KG Income ก็เหมาะกับคนที่ต้องการผลตอบแทนเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับและต้องการกองทุนที่กระจายความเสี่ยงลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยกระจายไปในทั่วโลกและสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของทั้ง2กองทุนนี้ได้จากลิงก์ที่ผมจะใส่ไว้ให้ในแคปชั่นได้เลยนะครับและสามารถเริ่มลงทุนได้ง่ายๆจากเงินลงทุนขั้นต่ำแค่500 บาทผ่านแอป K Plus หรือว่า K My Fund ได้เลยเช่นกันครับและสำหรับตอนนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากศึกษาธุรกิจนะครับของเศรษฐกิจทั่วโลกจะได้มีข้อมูลเป็นความรู้ไปดูกันว่าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละประเทศเขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ